สวัสดีครับ เอฟ ซี Channel โอ๊ตรถมือสองทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพามาดูรถ พี พี วี นะครับ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนั่นเอง คันนี้รถเพิ่งเข้ามานะ เพิ่งปรับสภาพเรียบร้อยนะ เราเอามาให้ดูเลยนะครับ คันนี้จะเป็น ISUZU MU-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า Navi Iconic นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เลขไมล์ใช้แล้วแค่แสนโลนะครับ ได้มาเป็นสีขาวเลยนะสำหรับคันนี้ก็ใครที่หาตัวรุ่นนี้อยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลย คันนี้สวยจริงนะครับผมนะ สีขาวนะครับ ไมล์แสนโล เราเปิดราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ MU-X Iconic คันนี้นะครับผมใครที่สนใจนะครับ แอดไลน์โทรเข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลย แคปรูปส่งไลน์มาก็ได้นะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับผมนะติดต่อเข้ามาสเปคนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าสวยนะครับอ่ะรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับ อย่างตัวไฟหน้านะครับ ได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime Running นะไฟ แอล อี ดี built-in อยู่ในโคมแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับ คันนี้จะเป็นโครเมียมโลโก้แดงเลยนะครับ แล้วก็ตัวเจ้าของเดิมมีติดคำว่า MU-X Sport นะครับ บริเวณฝากระโปรงด้านบนด้วยนะครับ ก็คือแต่งมาให้แหละสวยๆเลย แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับ ตกแต่งขอบคิ้วด้วยโครเมียมนะครับ คันนี้ก็มีมาให้นะ มีตัวลิ้นกันชนด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับผม คันนี้ตกแต่งมาให้พร้อมนะครับ พร้อมใช้งานนะครับสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ตัวล้อแม็กคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ยางก็ปีติดรถอีกเช่นกันนะครับ ตัวพวกซุ้มล้อนะครับ นี่ให้ดูเลย รายละเอียดตัวซุ้มล้อนะครับ อันนี้ก็คือเดิมๆเลยนะ อันนี้เดิมๆ แล้วก็ตัวบันไดข้างก็มีมาให้พร้อมนะครับ ตัวบันไดข้างนะ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อย กระจกมองข้างกรอบเป็นสีขาวนะครับ ไฟเลี้ยวมีมาให้พร้อม แล้วก็ตัวมีตัวกันสาดนะครับ ติดตัวกันสาดตัวราวแหลกหลังคา หลังคงหลังคานี่ก็คือบอกเลยว่าไม่มีลักยิ้มนะครับ ไม่มีลักยิ้มนะ นี่ให้ดูเลย ดิสเบรกสี่ล้อนะสำหรับคันนี้นะครับ ตัวยางตัวแม็กอันนี้คือเป็นสเปคตรงรุ่นเลยนะ ตัวแม็กนี่ตรงรุ่นเลยเป็น two-tone นะครับ เนี่ยตัวซุ้มล้อหลังนะครับ ตัวแชสซีโครงสร้างนะครับ สวยๆนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ Iconic คันนี้นะครับ MU-X Iconic อ่ะดูกันต่อนะครับ แผงประตูด้านในนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ มีบุหนังให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ผิวสัมผัสมี texture ด้วยนะครับผมนะนี่นะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลนะครับ อันนี้ได้คอนโซลตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ตัวกล่อง cool box บุหนังนะครับ ตัวเก๊เก็บของนะครับ ลิ้นชักเก็บของใช้งานได้ปกตินะครับ ได้เป็นจอ touchscreen นะครับ Navi Air Auto นะครับ เนี่ยพวกเกียร์ออโต้ตกแต่งด้วยสีดำหมดเลยฐานกงฐานเกียร์นะครับ เบาะหนังสีดำสไตล์สปอร์ตนะครับเป็นหนังเดิมเลยแหละนะ อันนี้คือรายละเอียดหนังเดิมเลย นะครับ รายละเอียดหนังเดิมเลย ก็ตัวโครงสร้างตัวรถนะครับไม่ต้องพูดถึงนะหัวน็อตไม่มีไข นะครับ หัวน็อตไม่มีไขนะครับ อ่าอันนี้เสาบีนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับตัวแผงประตูก็บอกเลยว่าถือว่าสมบูรณ์เหมือนกัน นะครับ รายละเอียดภายในนะครับ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้นะครับแล้วก็ มาจะมือนิดหนึ่งเดี๋ยวผมเดินไปอีกฝั่งแล้วกันนะอันนี้ให้ดูรายละเอียดนะตัวเบาะเบอร์นะครับ เป็นสีดำนะครับเบาะสีดำหมดเลยนะ เหลี่ยมสันบอดี้นะครับชัดเจนนะครับว่ารถไม่มีอุบัติเหตุเข้ามานะในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ เริ่มจากด้านบนก่อนนะครับเสารับสัญญาณวิทยุแบบ shark fin นะครับไฟเบรกดวงสามพร้อมสปอยเลอร์ นะครับมีระบบ อี เอส ซี มาให้ด้วยนะระบบ ควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ นะครับมีมาให้ นะด้านท้ายเนี่ยพวกไฟทงไฟท้ายเนี่ยอันนี้ก็คือ บอกเลยว่าเดิมนะครับอย่างตัวไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายฝั่งซ้ายอันนี้ก็คือเป็นโคมเดิมนะครับไฟท้ายโคมเดิมคาดท้ายโครเมียมมีกล้องมาให้ด้วย นะ กล้องจะอยู่เหนือป้ายทะเบียนตรงนี้นะครับ อ่านี่เลยนะครับ ไฟท้ายด้านขวานะครับบอกเลยว่าไม่มีไม่มีร้าวนะครับ ตัวรุ่นนะครับตัวหนังสือคำว่า Mu-X ก็ยังติดอยู่ครบนะครับไฟถอยไฟทับทิมนะครับกันชนด้านหลัง นะ คันนี้ นี่รายละเอียดเดิมๆนะครับ น่าใช้ครับน่าใช้นะ มีคันเดียวนะตอนนี้บอกเลยว่าพวกกลุ่มรถเจ็ดที่นั่งของเราขายดีมาก นะครับ ถ้าใครติดตามมาตลอดจะรู้ว่าขายดี นะครับอันนี้รายละเอียดภายในนะครับ ตัวเบาะเบอร์ต่างๆปรับพับได้นะครับกล่องเก็บของนะครับ ให้มาเป็นอย่างดีเลยเป็นงานพลาสติกอย่างดีนะไฟเบอร์นะครับ หัวน็อต นะครับ สีด้านในนะครับตัวตะเข็บเม็ดอาร์ค นะ ตะเข็บเม็ดอาร์คหัวน็อตนะครับตามซอกต่างๆนะครับจะเห็นเลยว่าเดิม อันนี้ก็หัวน็อตนะครับประตูท้ายนะครับ หัวน็อตนะครับประตูท้าย ตะเข็บต่างๆนะ สีด้านในนะครับ นี่นะครับเดิมๆนะครับ ตัวโช้ค โช้คฝาท้ายอันนี้ก็ ติดมาจากโรงงานนะใช้งานได้ปกติ ตัว ขอบสันประตูท้ายนะครับอันนี้ก็คือเดิมๆอีกเช่นกัน นะ ชิ้นงานต่างๆนะครับ ถือว่าสมบูรณ์เลยแหละ นะ โอเค มาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับ รายละเอียดฝั่งขวา ตัวแผงประตูนะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัวชิ้นงานที่เป็นตัวหนังนี่ก็ไม่มีขาดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่มีขาดเลย หัวน็อตนะครับ ตัวหัวน็อต จุด mark คิว ซี โรงงานนะครับ ตามซอกหัวน็อตตรงนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ว่าไม่มีการไขนะ นี่ กับกระเป๋าจิงโจ้นะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กปลั๊ก เอ ซี นะครับ เห็นไหม มีพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็มีปลั๊ก เอ ซี ให้ด้วยด้านหลังนะครับ ส่วนตัวเบาะที่นั่งแถวสองนะครับ บอกเลยว่าสมบูรณ์มากนะครับ ตัวหนังอะไรพวกนี้นะครับ นี่ น่าใช้ น่าใช้นะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ ตัวเสาบี หัวน็อตนะครับ หัวน็อต มาร์ค คิว ซี โรงงานนะครับ จุดแต้มสีนะ หัวน็อตนะครับ หัวน็อต อ่า นี่นะครับ จุดแต้มสี มาร์ค คิว ซี นะครับ ตัวแผงประตูด้านในนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำ สีดำเงานะครับ ระบบ central lock นะครับ กระจกเปิดปิดไฟฟ้าออโต้จุดเดียวฝั่งคนขับนะครับ ตัวน็อตต่างๆนะครับ แผงประตูอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือเนี่ยอย่างหัวน็อตเนี่ยฝั่งคนขับเนี่ย ไม่มีไขเลยแหละนะ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขไมล์นะครับ รถมันเพิ่งปรับสภาพมานะครับ อันนี้ผมมารีบมารีวิวให้ดูก่อนเลยนะครับ ไมล์หนึ่งแสนห้าพันหกร้อยสี่สิบสี่กิโลเมตรนะครับ อ่า นี่คือไมล์แค่แสนโลนะครับ แล้วก็ตัวจอนะครับ จอทัชสกรีนนะครับ มี navi นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกล้องนะครับอ่าแล้วก็เนี่ยแอร์ออโต้อย่างที่บอกนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์ออโต้นะ อ่า นะครับ แล้วก็จะมีกระจกเป็นตัดแสงนะ กระจกเป็นตัดแสงออโต้นะครับ ตรงนี้นะ มีกล้องด้านหน้านะครับ แล้วก็พวกไฟส่องแผนที่พวกนี้นะครับ ที่เก็บแว่นใช้งานได้ปกติเลยนะ ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันดีกว่า เครื่องยนต์นะครับ ว่าคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเอาละครับ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะ อ่า คันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ดี ดี ไอ นะครับ Blue Power นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ รายละเอียดภายในเครื่องยนต์นะครับ ห้องเครื่องนะครับ จุด mark คิว ซี อะไรต่างๆ อันนี้จากโรงงานก็ยังเห็นได้ชัดเจนนะ แล้วก็อย่างตัวฝากระโปรงนะครับ ตัวฝากระโปรงตัวน็อตยึดนะครับ ตามซอกต่างๆนะครับ อันนี้คานหน้านะครับ เดิมนะครับ คานหน้าเดิม หัวน็อตนะครับ ตัวแผ่นเพจนะครับ เพจเดิมนะครับ หัวน็อตหน้าซ้ายนะครับ คานด้านหน้านะ คานด้านหน้า หัวน็อตต่างๆนะครับนี่อันนี้คือรายละเอียดเดิมๆของเขาหมดเลยนะ นี่ นี่ รูน็อตเหลี่ยมน็อตเดิมๆนะครับ แล้วก็ตามซอกฝากระโปรงต่างๆนะครับ นี่นะ ก็คือบอกเลยว่าเดิมนะครับ ตัวฝากระโปรงเนี่ยซีลอะไรต่างๆ นี่ก็คือซีลเดิมจากโรงงานนะครับ เนี่ยรายละเอียดนะครับ ตัว เม็ดอาร์คนะครับ ตัวแผ่นสติกเกอร์ label ต่างๆนะที่ติดมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับสำหรับคันนี้ก็ใครที่สนใจนะครับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Iconic นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เลขไมล์แสนโลราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ แอดไลน์โทรเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel โอรถมือสองสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และคลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรนั้นห้ามพลาดนะครับ วันนี้ขอตัวลาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ